King E นะครับในสถานการณ์ภาวะโควิด -19 นะฮะ ก็ลูกค้านะครับยังสามารถออกรถแล้วก็จองรถออกรถได้ตามปกตินะครับ แล้วก็ทำสัญญาไฟแนนซ์ได้ปกติทั่วไปนะครับ ตอนนี้นะครับก็ไม่ต้องตื่นตระหนักอะไรเนาะนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับสำหรับตัวโปรโมชั่นนะครับสำหรับพี่น้อง นิสสันนาวาร่าทั้งหลายเนาะ ที่กำลังอยากฟังโปรโมชั่นตัวรถกระบะอยู่นะครับ ก็วันนี้นะครับได้นำเอารุ่น กระบะ แคปเนาะ
ค่ะ เป็นตัว KS
King S กับ King E
ใช่ค่ะ
แคปเปิดได้
cab เปิดได้ค่ะเป็น
โอเค
Open Cab
Open Cab เนาะนะครับ แล้วก็มาเริ่มต้นที่ตัวเริ่มต้นกันเลยครับ เป็นรุ่น KCS นะครับผมรุ่นตัวเตี้ยใช่ไหม ราคาอยู่ที่ 637,000 บาทนะครับ ตอนนี้นะฮะ ก็ตอนนี้โปรร้อนแรงมาก ๆ เลยนะครับ ตอนนี้กับโปรโมชั่น ขับฟรี
ค่ะฟรี 3 เดือนค่ะ
3 เดือน แล้วก็ช่วยผ่อนอีก
ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งนะฮะ ก็คือครึ่งหนึ่งเนี่ยคือยังไงอ่ะ
ก็คือครึ่งหนึ่งของสมมติค่างวด10,000ใช่ไหมคะอ่ะเราก็จะช่วยผ่อนไปลูกค้าก็จะผ่อนแค่5,000
ค่ะ อ๋อเป็นระยะเวลา
อ่าใช่ค่ะ
9 เดือนเนาะ
เก้าอ่ะใช่ค่ะ
ก็คือรายละเอียดตรงนี้นะครับผมจะมาลงลึกเกี่ยวกับตัวรายละเอียดนะครับ ก็จะบอกให้ลูกค้าชัดเจนนะฮะ โปรโมชั่นนี้นะครับลูกค้าเนี่ยต้องดาวเริ่มต้นนะครับที่ 10% นะครับเท่านั้นนะฮะ 10%เท่านั้นจะดาว 15% หรือว่า 20% 25% ไม่ได้นะครับ ต้องดาว 10%เท่านั้นนะฮะราคารถอยู่ที่ 637,000 บาทสำหรับรุ่น KCS นะครับผมตัวแคปเตี้ยนั่นเองนะครับ ดาวเริ่มต้น 10%ใช้เงิน 63,700 บาทนะครับ ผ่อนอยู่เดือนละ 10,734 บาท แล้วก็ผ่อนได้แค่ 72 งวดเท่านั้นนะครับ รายละเอียดตรงนี้นะฮะ ตามโปรโมชั่นนะครับผม ก็ ขับฟรีนะครับ ไม่ต้องจ่ายค่างวด 3 เดือนนะฮะ แล้วเดือนที่ 4 เราก็เริ่มผ่อนนะครับ ผ่อนกับทางไฟแนนซ์นะฮะ ผ่อน ครึ่งหนึ่งของค่างวด
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหม 10,734 บาท ครึ่งหนึ่งเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวนี้พี่วานหยิบเครื่องคิดเลขให้พี่หน่อยเร็ว ลืม โทรศัพท์กดไม่ถนัดนะฮะ ก็ใครที่เข้ามาแล้วนะครับทักทายเข้ามาได้เนาะนะครับสำหรับแฟนเพจทุกๆท่านเนาะนะฮะหรือจะ inbox มาด่าเอ้ยหรือว่ามาทักทายกันก็ได้นะครับผมก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ให้บีด้วยนะครับ ถ้าเข้ามาแล้วเนาะนะฮะอ้าวเมื่อกี้ค่างวดต่อนะ
พี่บีคิดค่างวดให้หน่อย
17,730 ตอนนี้คุณดูเท่าไหร่ฟุก
13 คนดูแล้วค่ะพี่บี
13คนสวัสดี13คนดูนะฮะ
คนดูนะคะฝากกดไลค์ด้วยนะคะ
หาร 2ค่างวดอยู่ที่เดือนละ
พี่บีหารสอง
5,367 บาทนะครับ เป็นค่างวดที่ลูกค้าผ่อนต่อไปอีก 9 เดือนนะครับ ผ่อนต่อไปอีก 9 เดือนนะฮะ แล้วก็พอเราละ 5,367 บาทเนี่ยครบ 9 เดือนแล้ว เดือนที่ 10 นะฮะ เราก็ผ่อนตามปกติเดือนละ 1,734 บาทนะครับจำนวน72งวดนะฮะก็ของแถมก็ครบเซตทุกรายการนะครับก็จะมีประกันภัยชั้นหนึ่งพรบกรอบป้ายผ้ายางนะครับน้ำมันนะฮะแถมให้นะครับแล้วก็ชุดเซตต่างๆที่เราเตรียมให้ค่าจดทะเบียนนะครับแบนเนอร์รายการของแถมอีก14รายการพวกนี้เราแถมให้หมดนะฮะสำหรับโปรโมชั่นช่วง แล้วที่สำคัญขับฟรี3เดือนครับมันจะเข้ากับบรรยากาศช่วงนี้มากมากๆเลยเนาะ
ใช่ค่ะใช่โควิดตอนนี้
บรรยากาศอะไร บรรยากาศโควิดนะครับโอเคนะฮะบรรยากาศโควิดก็ขับฟรีมาเลยนะครับ3เดือนเนาะแล้วก็มีช่วยผ่อนให้อีกนะครับ9เดือนนะครับ9เดือน9เดือนนี้ผ่อนครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งหนึ่งเนาะโอเคทีนี้เรามาดูตัวKing E เนาะ
<laughs> ใช่ค่ะ อ่า ต่อไป
King E สำหรับ King E เดี๋ยวก็ให้น้อง
จะเป็น King E
L เขาเป็นคนอธิบายเนาะนะฮะ
อ่าค่ะ King E ก็เป็นกระบะแคปเหมือนกันเนอะแต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัวท็อปคือสูงขึ้นมากกว่า King S ตัวเมื่อกี้ที่พี่บีพูดไปเนอะอันนี้ค่ะราคาจะอยู่ที่667,000
ครับ ครับ
บาทนะคะ
อือฮึ
อันนี้ก็คือย้ำเนอะเหมือนที่พี่บีบอกคือดาว 10%เหมือนกันต้อง 10%เท่านั้นก็คือผ่อนสูงสุดก็คือได้แค่72งวดเท่านั้นนะคะ
10% เท่านั้นนะฮะ ครับ
ค่างวดก็อยู่ประมาณ11,239 บาท เดี๋ยวลองคิดให้ดูเนาะก็มีโปรโมชั่นเหมือนกันก็คือขับฟรี3เดือนแล้วก็ช่วยผ่อน9เดือนเนาะถ้าครึ่งหนึ่งก็ประมาณ
แล้วผ่อนเยอะกว่านี้ได้ไหม
ผ่อนเยอะกว่านี้ได้ไหมหมายถึงไงพี่บี
จะผ่อนคือจำนวนงวดอ่ะ72งวดเป็น84ได้ไหมหรือเป็น 60งวดเนี่ยไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ค่ะได้แค่72
ได้แค่72งวดเท่านั้นนะครับเราจะผ่อน48งวด60งวดไม่ได้นะฮะหรือ 84งวดไม่ได้ก็คือตามโปรโมชั่นเนี้ยเราทำไว้ที่72งวดเท่านั้นนะครับแล้วก็ดาวเพียง
ใช่ค่ะ ไม่ได้ค่ะ
10% เท่านั้นนะครับโอเคแล้วก็มีอะไรต่อ
ใช่ค่ะ ก็เขาบอกว่าลูกค้าก็ผ่อนแค่5,619 บาทค่ะพี่บี
ครึ่งนึง
ครึ่งหนึ่งใช่เพราะว่าเราช่วยผ่อนไปแล้วเนาะ
ช่วยผ่อนไปแล้ว
ใช่ค่ะอันนี้
ก็คือลูกค้าผ่อนครึ่งนึงเราผ่อนครึ่งให้ครึ่งนึงเนาะ
ใช่ นอกจากนี้แล้วของแถมเราก็ยังแถมให้ประมาณ30รายการเหมือนเดิมค่ะพี่บีก็มี
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
ประกันชั้นหนึ่งพรบกรอบป้ายผ้ายางนะคะพรมน้ำมันไม่ใช่กระจกเบาะแคปฟิล์มค่าจดทะเบียนกระบะไลเนอร์นะคือแถมให้หมดเลย
ครับ
ใช่ค่ะในราคานี้เนาะก็คือลูกค้า ได้ตามนี้เลยก็คือต้องดาวน์10%แล้วก็ผ่อน 72งวดเท่านั้นใช่ค่ะ
ครับ 72 งวดโอเคก็ สำหรับเรื่องการบริการหลังการขายนะครับก็จะมีในเรื่องของตัวรับประกัน3ปี100,000โลหรือว่า3ปีเนี่ยนะฮะอย่างใดอย่างถึงก่อนกันนะครับแล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน24ชั่วโมงนะฮะปกตินะครับแล้วก็มีคูปองค่าแรงฟรีเช็คระยะให้ด้วยนะครับไม่ว่าลูกค้าจะออกรถที่ไหนนะฮะก็สามารถนำ เขาเรียกอะไรอะ นำของแถมตรงนี้นำคูปองง่ายๆนำคูปองเนาะไปใช้กับโชว์รูมได้
อ่าอ่า
ทั่วประเทศเลยนะครับ ไม่จำเป็นที่ว่าลูกค้าออกที่นี่หรือว่าออกที่ไหนมาก็ตามนะฮะแล้วเข้าตรงนั้นตรงนี้บ้างไม่ใช่นะครับ ก็คือ ออกที่ไหนก็เข้าได้ทุกศูนย์บริการทั่วประเทศไทยเนาะนะฮะ น้องแอลมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ
แล้วก็เมื่อกี้เนาะที่เราฝากโปรโมชั่นไปเนาะ King S กับ King E ค่ะ เดี๋ยวเราจะมีวิดีโอให้ดูเนาะว่ารูปร่างหน้าตามันเป็นยังไง
อ่าฮะมีวิดีโอให้ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะเดี๋ยวดูวิดีโอกัน้เลยว่าหน้าตาเป็นยังไง
โอ เป็นรถแบบ
สำหรับ 2รุ่นนี้
เป็นรถเดิมๆรถเดิมๆเนาะ
ใช่เดิมๆค่ะเดิมๆเลย
หรือ เสริมทับในเรื่องของตัว ของแต่งเลยแล้วกันเนาะเพราะว่าผมป้ายของแต่งอยู่นะฮะเป็นรถแต่งนะฮะ
นี่
ก็
เปิดวิดีโอ ลูกค้าดูเลย
เปิดเพลง แต่งได้
โอเคเมื่อกี้ ชมวิดีโอไปแล้วเนาะสำหรับตัว King X กับ King E ค่ะพี่บี
ครับผมก็คนที่อยู่ในเรื่องก็คือพี่บูมนั่นเองครับที่
ค่ะ ที่พาชม
ไป พาไปวิดีโอให้เมื่อเช้าเนี่ยนะฮะก็ขอบคุณพี่บูมด้วยเนาะนะฮะตอนนี้
ค่ะ
พี่บูม น่าจะไปไหนแล้วครับ <laughs> โอเคเนาะโอเคนะฮะก็เมื่อกี้นี่บุยพูดในเรื่องของตัว
ไปธุระแล้ว
ของแต่งเนาะนะครับ
ค่ะ
โปรโมชั่นแต่งรถนะฮะก็มันมีโปรแต่งอยู่นะฮะถ้าลูกค้าสนใจ ในเรื่องของตัว ตกแต่งนะฮะตอนนี้ก็มีชุดแต่งที่ผมกำลัง fitting ขึ้นมาใหม่อยู่คือสกู๊ปหน้าทรงใหม่ของ Transformer นะครับเพราะว่า ในตัว Nissan Black Edition นะครับก็มีการตกแต่งมาแล้วจากโรงงานก็สวยหล่อมาจบทีเดียวแล้วเพียงแค่เสริมสกู๊ปตรงนี้เข้าไปนะครับน่าจะมีอยู่2ดีไซน์นะครับดีไซน์แรกนั้นเสร็จไปแล้วแหละตอนนี้อยู่ในมือผมแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะ เปิดโชว์อย่างเป็นทางการพรุ่งนี้นะฮะก็คืนนี้ก็ผมก็เตรียมโพสต์ไปแล้วนะฮะก็จะเป็นทรงใหม่นะฮะเรียกว่าเป็นทรง อสูรกายนะครับไวร้ายอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวเด่นตัวดังเลยนะครับสำหรับ Transformer นะครับซึ่งเป็นนักล่า Transformer เลยก็ว่าได้นะครับก็คือตัว Decepticon นั่นเองนะครับที่บีได้ประยุกต์ขึ้นมาเป็น เรียกว่าอะไรเป็นตัวนักล่าอีกตัวหนึ่งนะครับที่จะมาปะทะกับเจ้าตัว Transformer นะปัจจุบันนี้ที่เรามีอยู่นะครับก็เมื่อกี้ใครสวัสดีเข้ามาพี่ทวัฒน์เนาะ
มี พี่ทวักสวัสดีค่ะพี่บี
สวัสดีครับพี่ทวัฒน์จันทวงศ์นะครับก็ทักทายกันเข้ามาเนาะนะฮะถ้าสนใจโปรโมชั่นก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับแล้วก็เมื่อกี้ยังไม่จบในเรื่องของตัวชุดแต่งนะครับชุดแต่งตัวสกูปหน้า
อ่า
Transformer สำหรับนอร่าเนี่ยจะมีอยู่2ทรงนะฮะทรงแรกนะฮะ ไวไลท์ที่ผมปั้นมันขึ้นมาอีกตัวหนึ่งเสร็จไปแล้วนะครับก็เหลือตัวพระเอกของเรื่องนะฮะเดี๋ยวจะตามมาทีหลังนะครับเพราะว่าพระเอกของเรื่องนั้นลูกค้าก็จะจำได้อยู่แล้วนะครับสำหรับตัว Transformer ก็คือตัวนั้นแหละนะครับก็คอยติดตามชมกันนะครับพรุ่งนี้เปิดตัวนะครับไวไลท์สุรกายตัวใหม่ของเรานะฮะก็เดี๋ยวคอยติดตามกันเนาะนะฮะน้องแอลมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมจ๊ะ
อืม
บอกเลยว่าฟรี3 เดือนนอกนั้นลูกค้าอยากได้ดอกเบี้ยถูกก็มีนะโปรโมชั่นนะไม่ใช่ว่าจะมีแค่ขับฟรี3
อ่า
เดือน
ค่ะนอกจากโปรโมชั่นที่เมื่อกี้เราบอกไปนะพี่บีที่ว่าขับฟรี3เดือนไม่ได้มีแค่นั้นนะเราก็จะมีโปรโมชั่นที่ดอกเบี้ยถูกอีก
ครับ ใช่ครับ
ใช่
ถ้าลูกค้าต้องการดอกเบี้ยถูกเราก็มีให้เลือก
ถ้าลูกค้าต้องการดอกเบี้ยถูกเราก็มีลูกค้าให้มีให้ลูกค้าเลือกด้วยเหมือนกันเนอะไม่ใช่ก็ว่าแค่ขับฟรี3เดือนนะ
ครับ
เรามีโปรโมชั่นหลายรูปแบบถ้าลูกค้าสนใจแบบไหนก็คือ โทรทักมาสอบถามได้ว่าอยากได้โปรโมชั่นแบบไหนอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราดูให้เป็นเคสๆเลย
ครับ แล้วก็ดาว0
อ่าค่ะ
บาทไม่ต้องใช้ <laughs> เงินก็มีนะฮะ
อ่า
มันมีเหมือนกันหมดนะฮะดาว0 บาทแล้วก็ แคมเปญ ดอกเบี้ย 0% เราก็มีให้นะครับทำได้ทุกอย่างนะฮะที่ลูกค้าต้องการเนาะถ้าลูกค้าสนใจก็สามารถ inbox สอบถามกันเข้ามาได้เลยเนาะนะฮะ
12คนดูแล้วค่ะพี่บี
12 คนดูแล้วเนาะ
อ่า
มีใครทักเข้ามาอีกไหมครับ สำหรับตัวการจัดสัญญาไฟแนนซ์นะฮะตอนนี้ก็เป็นช่วงโควิด -19 นะฮะ
เรามีวิธียังไงบ้างอ่ะพี่บี
เราก็มีเจ้าหน้าที่นะครับไปทำสัญญาไฟแนนซ์ให้เหมือนเดิมนะฮะแต่ว่า เวลาอาจจะ ช้าเร็วก็แล้วแต่พื้นที่นะครับก็แล้วแต่พื้นที่นะครับก็พยายามทำให้เต็มที่อยู่แล้วนะครับทุกเคสนะฮะออกรถได้ตามปกตินะครับช่วงนี้นะฮะลูกค้าทุกท่านนะครับ หรือจะสอบถามโปรโมชั่นก็ติดตามเรามาได้เรื่อยๆเนาะนะครับ
อ่าค่ะ
น้องแอลมีอะไรเสริมไหมครับ
แล้วพรุ่งนี้พี่บีจะเปิดตัวอสูรกายช่วงกี่โมงเนี่ยคะ
พรุ่งนี้ยังบอกเวลาไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมขอไปคิดก่อนนะครับเมื่อกี้นี้ลงไป fitting ตัวมันยัง
อ่า ลูกค้ารอเลย
รู้สึกว่ายังต้องขาดอะไรอยู่เพราะว่ามันหลายๆอย่างนะครับมันหลายๆอย่างเพราะว่า เป็นคือจะเอามาติดน่าจะถูกติดตั้งให้ดูในรถที่ยังไม่ได้แต่งนะครับก็จะเป็นรถที่ยังไม่ติดฟิล์มยังไม่ได้ คือแบบแต่งเยอะอะไรประมาณนั้นนะครับก็
ก็คือเดิมๆถูกไหมคะ
เป็นรถเดิมๆนะครับก็เป็นตัว Black Edition นะฮะเป็นตัว Black Edition ที่มาจากโรงงานเลยก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนล้อเปลี่ยนอะไรก็เป็นล้อที่มาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับล้อ Black Edition นะฮะ ก็จะ สวยเลยแหละนะครับรับประกันได้นะครับถูกใจเลยนะครับสำหรับตัวที่มันจะ เกิดขึ้นพรุ่งนี้นะครับก็เป็นตัว ทำโปรโมชั่นให้มาใหม่ด้วยเนาะนะฮะ มีอะไรเพิ่มอีกไหมครับ
ก็ ช่วงนี้ก็โควิดเริ่มลดลงแล้วล่ะพี่บี
เอาลงแล้วเหรอ
ถือว่าวันนี้มีคนเป็นแค่19คนเองที่พบเพิ่มนะ19รายเอง
19 รายเนาะ
จากหลักร้อยอะนะเห็นไหมไล่มาจนถึงหลักสิบแล้วเดี๋ยว
ครับ ก็ขอให้มันผ่านพ้นไปเร็วๆนะครับผมจะได้ขายได้สะดวกสักทีนะฮะ <laughs> หลังจากที่รอมานานนะครับผมก็ ขอให้ลูกค้าทุกท่านนะครับก็ออกไปไหนมาไหนก็ใส่แมสนะครับพกแอลกอฮอล์ด้วยแล้วก็เจลล้างมือด้วยแล้วกันเนาะนะครับก็เป็นห่วงสุขภาพร่างกายนะครับทำร่างกายให้แข็งแรง อยู่ตลอดเวลานะครับอย่าให้ ก็ออกไปไหนมาไหนก็ใส่แมสนะครับพกแอลกอฮอล์ด้วยแล้ว
แต่ถ้าลูกค้าอยากดูรถเหมือนที่เคยบอกนะก็คือสามารถวิดีโอ
ครับ
คอลมาดูได้กับเซลล์เนาะถ้าอยากดูรถอะค่ะ
ครับ ถ้า ลูกค้าอยากจะดูรถนะครับแต่ไม่สะดวกมาเนาะก็ กลัว เกี่ยวกับสถานการณ์โควิดด้วยนะครับก็สามารถทักไลน์หรือว่า inbox มาได้นะครับหรือว่าวิดีโอคอลมาก็ได้นะครับเดี๋ยวผมพาชมรถนะครับรอบโชว์รูมเลยนะครับมีกี่คันเดี๋ยวถ่ายให้หมดเลยนะฮะก็จะพยายามทำให้มันดูเรียบง่ายขึ้นนะครับในการสื่อสารกับลูกค้าในช่วงนี้นะครับเพราะว่าลูกค้าหลายท่านก็คงไม่สะดวกที่จะมาโชว์รูมเนาะนะครับก็ทัก inbox หรือว่า ไลน์มาสอบถามได้นะครับโทรมาก็ได้นะครับผม มีอะไรไหมครับ
อืม พี่บีมีอะไรเพิ่มเติมบ้างไหมคะมีแบบ
ก็วันนี้ก็ ผมกับน้องแอลก็มาบอกโปรโมชั่นนะฮะมาบอกโปรโมชั่นสำหรับ สองรุ่นนี้เนาะเป็นรุ่นตัว ที่เราโปรโมชั่นอยู่นะครับฟรีขับฟรี3เดือนนะครับแล้วก็
ช่วยผ่อน
ช่วยผ่อน
ครึ่งหนึ่ง
อีก ครึ่งหนึ่ง
9 เดือน 9 เดือน
จำนวน 9 เดือน นะฮะแล้วก็ของแถมครบเนาะ
ใช่ค่ะของแถมครบ
นะครับเป็นรถที่พร้อมใช้งานนะครับรถพร้อมใช้งานก็คือติดฟิล์มมีประกันชั้นหนึ่งให้มีกระบะ
ใช่ใช่
liner ติดให้เรียบร้อยนะครับพร้อมใช้งานอยู่แล้ว 100% นะครับแล้วก็ของแถมอีกมากมายนะครับเป็น accessory ที่เราจัดไว้ให้นะครับกับทางช.
ใช่ค่ะของ
เอราวัณเนาะนะครับ สุดท้ายนี้ก็เดี๋ยวลูกค้าท่านไหนที่สนใจเรื่องโปรโมชั่นนะครับ2รุ่นนี้นะฮะก็สอบถามเข้ามาทาง inbox หรือว่า สอบถามเข้ามาทาง LINE B ก็ได้นะครับหรือว่า LINE น้องแอลก็ได้เนาะนะครับน้องแอลมีอะไรเสริมไหมครับ ไม่มีเนาะก็เดี๋ยววันนี้ผมกับน้องแอลขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้พบกันนะฮะในเพจส่วนตัวของบีเนาะนะครับกับตัว
อ่า ได้
ชุดแต่ง Transformer ตัวใหม่นะฮะเดี๋ยวเราพบกันนะครับ
ลูกค้ารอเลยพรุ่งนี้นะคะ
ก็เดี๋ยววันนี้ผมกับ
ค่ะ
ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้พบกันนะฮะ